สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมจิมมี่นะครับพอดีหายไปหลายวันนิดนึงครับเพราะว่ามันอัปเดต patch ใหม่นะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดโกเข้ามาใหม่นะครับโอ้โหโกรอยัลนะครับ นี่โอ้โหชุดแม่งอะไรวะเนี่ยกล้ามล่ำบึงเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับเพราะว่าแบบ อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับมาเปิด10ใบที่หนึ่งไม่ได้20ยังไม่มา30ยังไม่เห็น40ยังไม่ออก50ต้องมาแล้วเฮ้ย มาจริงว่า แต่ละรอบนี้แม่งโดนไป100 กว่าใบคือแม่งรอบนี้โชคดีเว้ย เดี๋ยวเราไปเปิดในคลังแต่งตัวดีกว่านะครับท่านผู้ชมชุดก็เขียวเราต้องไปเล่นตัวละครนี่มันแบบเขียวๆแล้วกันต้องเป็นตัวละครลิงอยู่แล้วที่มี skill พุ่มไม้นะครับเพราะว่ามันเขียวเหมือนกันนั่นเองนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับไหนลิงนี่ เอาเฮ้ยไหนวะเนี่ยนี่ไงคนพญาวานอนนะเราจะไปเปลี่ยนชุดกันเลยมันเป็นสีเขียวกับพุ่มไม้เลยนะครับจะได้กลมกลืนกัน ในแพ็กเกจนี่โหชุด เท่อยู่นะ สวมใส่ไปกันเลยครับทุกคน โอ้นี่เลยนะใครไม่มีก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะจะเล่นในโหมดจัดอันดับ 4v4 นะครับทุกคนครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาโชว์ศักยภาพนะครับนี่ผมอยู่ rank Diamond แล้วนะ อัปเดต patch ใหม่มันก็จะมีรูปร่างของกล่องยาเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวซื้อมาร้อยมา วันนี้ผมก็จะมาโชว์วีซ่าM500ลากหัวครับแม่งคมๆกันเลยนะ ก็อาจจะยิงได้ประมาณไม่ถึง3หัวนะแค่2หัวไม่นั้นก็1หัวแหละทุกคนแต่ละรอบ แล้วก็ตัวละครฮันยโตะโดนเนื้อไหม เฮ้ยผมมาดอก50แม่ผมวางเป้ารอเลย เฮ้ยเพื่อน ไปทำไมอ่ะผมว่าแม่งมันใช้ระเบิดในนั่นอ่ะ เอาเรียบร้อยเพื่อนกูโดนระเบิด ผมไม่อยากเปิดไมค์นะครับ ลากไม่โดน ฮ่า ผมแม่งไม่โดน มาอยู่ตรงนี้แหละ วางเป้าก่อนโดนนัดหนึ่ง ขึ้นหัวแตกไปดิ
First blood.
อีกตัวหนึ่งมาวางเป้ารอเลยทุกคนแบบนี้ เต็มเต็มหัวโอ้โหวันนี้สุดกระเป๋าก็ตายนะด้วยซีซั่น1ว่ะผู้เล่นเก่า รีบซ้ำไปเลยนี่มันตึงครับทุกคนกระเป๋าตายซีซั่นที่1ด้วย รับคนนี้ไปด้วยเอาคิวก่อน
Double kill.
เฮ้ย แล้วเพื่อนผม ลูดกิ่งไม้ล้มกันหมดทุกคนเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรผมไหวแค่นั้นแหละทุกคนผมไหวไม่อยากจะโม้เดี๋ยวดูเลย ไม่ไหวนะ
Double kill.
ไม่ไหวก็แพ้แต่ถ้าผมไหวนะทุกคนดูเลยผมไหวแน่นอนทุกคนเดี๋ยวเราต้องตั้งสมาธิ ต้องไหมนะครับนะโมพุทโธนะโมสังโฆ ไปเก็บเราก่อน ขอเคียวอย่าเป็นไอ้วอลกับระเบิดนะเคียวดิเคียวพี่เกมเฮ้ยสวยมันต้องแบบนี้เกม มาเดี๋ยวเคียวพี่เกมเดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอก่อนโดนไว้ใจนิ่งๆใจร่มๆไว้นะครับ หายไปนานหลายวันก็แบบ ฝีมืออาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับเอ้ยโผล่มาแม่งไปโดนว่ะ หัวหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยซ้ายขวาว่ะเป็นงานว่ะทุกคน นี่รอก่อน เราเสียเปรียบเราอยู่ด้านล่างแต่ถ้าเรารอให้เขาเข้ามาใกล้เนี่ยเราจะได้เปรียบเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนผู้หญิงจะหายวิ่งลงมาหรือเปล่า จะใช่นะครับแล้วก็กด skill ลิงไม่ดีวะนี่สุดเขียว skill ก็ต้องเขียวดีครับล้มไปหนึ่ง รูปน็อกดาวน์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับโอ้โหแล้วนี่ผู้หญิงสายเติมอ่ะ ตึงปะเนี่ย พันยาก่อนพันยาก่อน มาเอาลูกเปล่าแม่นาง ผมมาหัวเอ้ยเขี้ยววงบีบอะเข้าก่อนใจเย็นแม่นาง เย็นโดด ตัวยิงไปโอ้โหแม่งโดดไม่ได้ว่ะ หัวโผล่แต่มันเหมือนจะกดนั่งแล้วนะครับ โอ้ยซ้ำไปก่อนดิเอาคิวเก็บไป 3แล้วนะครับผมอะ
Triple kill.
เพื่อนตายไม่เป็นไรแต่ยังมีผมอยู่ก็ยังมีความหวังมาดิมาปะผมไม่โผล่หรอก วิ่งออกมาซิด ออกซ้ายไป กลับไปขวา ยังไงแม่นางเอาปะ รอก่อนทุกคนรอก่อนวางเป้าวางเป้าแล้วฟันครั้งหนึ่ง
Ace!
ปังตายสังหาร4เป็นไงล่ะผมบอกแล้วทุกคนแค่นั้นแหละผมไหว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าทุกคนกดแล้วผมจะได้มีกำลังใจในการเล่นนะครับรอบนี้ได้แบบลงเก็บเครื่องบินมาว่ะ ผมรู้รอบนี้มันต้องฟาร์มาสเปิดสายระเบิดมาอีก2ลูก ทิ้งไปM500ฟาร์มาสจะเดิน มันไปก่อน ผมหวังว่าเพื่อนจะช่วยเราบ้างนะครับรอบนี้ถ้าเกมนี้แพ้ผมไม่มั่นใจว่าจะเก็บสีได้ไหม ไป วิ่งมาที่เดิมๆของผมเลยนะครับ ไม่ตรงนี้ใส่ได้ดีมากเว้ย มาก่อนเห็น skill ผมบอกครับผมเอาเคโรลีนมานะเพราะว่าไอตัว skill ลิงเนี่ยตอนนี้มันกาด้างเป็นพุ่มไม้มันจะโดน nerf นะครับแล้วโดน nerf ตั้งแต่ patch ก่อนให้มันแบบเคลื่อนที่ช้าลงนะแล้วผมก็เลยเอาเคโรลีนมาถือกับลูกซองนะครับแล้วแม่งพุ่มไม้แม่งเคลื่อนที่โคตรเร็วเลยเดี๋ยวทุกคนคอยดู อย่างนี้ป่ะรอเขาอยู่กัน ล้มไปหนึ่ง เอาไอ้นี่เอ้ยอุ้ยนิดเดียว มีพี่โดโรนัลโดมา อีก โดดลงโอ้ยแม่งลงไม่ได้เดี๋ยวซ้ำให้เพื่อนก่อน ไม่ได้ป่ะเอ้ยมันมีตัวพันยาครับทุกคน
First blood.
อยู่ ข้างบนมันอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ละแถวนี้ปะยังไม่เห็นนะเอาไอ้ตัวดีเซิร์ต เฮ้ยมันอยู่ด้านบนครับ นี่เจอระเบิดแน่ ไปโดนคอยโดนโอ้โหไม่โดนว่ะมันอยู่ไหนกันแน่วะ ขอขึ้นไปก่อน เรามีแค่ฟาร์มานะครับอย่าเพิ่งห้าวนะ มีวิ่งกลับลง อุ้ยติดสตันไอ้ห่าเอ้ย มาเฮ้ยเจอซุปผู้หญิงน็อกไป เอาซุปผู้สาวอ่ะโอ้โหเฮียอาร์คว่ะทุกคนไปแล้วจ้าเอ้ยพี่ผมบอกว่าพี่ ไปก่อน พี่อาร์ใจเย็นเฮ้ย ไปซุปเพื่อนมันอ่ะ
Double kill.
หลบ ตาย เดี๋ยวอาร์คผมใช้ต่อเองพี่ไม่ต้องกลัว มาผมได้ขโมยอาร์คของพี่ชายคนเมื่อกี้มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้อ่านไม่ทัน โอ้มีรูปไก่ด้วยนะฝั่งนั้นอ่ะรูปไก่คือเป็นรูปแลนะครับน่าจะเป็นเสียงสูงนะครับ โอ้ประมาทไม่ได้เลยนะเขาอาจจะอ่อนในทีมผมเปล่าวะ ผมว่าแม่งเขาน่าจะอ่อนในทีมผมนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะโซศักยภาพเคโรลีนคู่กับไอ้ skill ลิงนะครับเพราะแม่งโกงมากเว้ย skill ลิงก็ดีซะแต่แม่งเคโรลีนทดแทนให้ได้เดี๋ยวทุกคนคอยดูเลย มา skill ลิงต้องกลับมาอีกครั้งปกติเดี๋ยวนี้ผมจะเห็นเขาใช้สกาเลอร์กับโคโน่ส่วนใหญ่เลยนะครับทั้ง map เลยแหละ ผมเอง แต่แม่งเพื่อนใจร้อนหน่อย เดี๋ยวรอก่อน เอาเพื่อนเปิดล้มหนึ่งแล้ว วันนี้ทุกคนเพื่อนเปิดล้มนะเราต้องไป เฮ้ย สาวเสื้อเขียวเฮ้ยเพื่อนกูล้มเรียบร้อย เอาสองแล้วระเบิดก่อนทุกคนผมระเบิดก่อน เฮ้ยล้มสักลูกดี ต้องแบบนี้ เมื่อ มันยังสู้ไม่ได้ครับมันมีคนอยู่แถวนี้ได้ยินเสียง โปรโดดไม่มี อ้าวผมเจอแล้วเดี๋ยวอ้อมไปก่อน มันแป๊บนึงกำลังอ้อมเพื่อนกำลังอ้อมเฮ้ยอยู่ไหนวะเอ้ยเดี๋ยวไม่พอกด skill บาด ตายแค่นั้นแหละ เปลี่ยน UMP ดีกว่าครับรอบนี้ แบบโรงไฟฟ้าอ่ะท่านผู้ชม เปิดดีวะเพราะว่าไอ้ UMP อ่ะดีละ ถือก่อนไปก่อน แล้วเหลือ15 วิเราขอเลือกเซิงกับหัวแล้วกันไอ้วอเปิดแค่นั้นพอ ระเบิดควันไม่ได้ว่ะตังหมดละ คือผมซ้อมก่อนทุกคนเคียวทิ้งแม่งมันเกะกะนะ แต่ในเกมแรกแม่งเคียวยังโอเคจัดๆเลย มาออกไปแล้วเดี๋ยวผมจะออกซ้ายนะครับ นี่ไปก่อนเราต้องเล่นมุมเล่นเหลี่ยมให้ดีนะครับเล่นเซิง เขียนคิ้วครับโอ้โหโคตรตึงเลย ผมไม่เล่นประมาณ5 วันเลยนะครับ ฝีมือก็แบบยังเท่าเดิมนะพอยังเล่นได้อยู่ไม่กากมากครับเฮ้ยเอ้า หาเอ้ยเน็ต999เฮ้ยหายละ หายแล้วทุกคนหายละ ช้าได้ไงวะ ก็ตีไวจะตายเอาเฮ้ยเพื่อนส่งเวลาไว้กำลังไป ทวงไว้ มาละลากหัวไว้ ล้ม มันเพื่อนซ้ำมัน นี่พี่มันตึงเองเป่าตายเป่าตายดำเฮ้ยร้อยเพื่อนซ้ำเดี๋ยวผมระเบิดช่วยก่อน น็อกหนึ่ง หินมาว่ะ แม่งผมไม่น่าเก็บ UMP เลยเอาแบบอักก็ดีแล้ว นะวะนะวะ สองฝั่งเลยแหละ ใส่เลยแล้วกัน โหแม่งไม่มีระเบิดว่ะ เพื่อนไปอ้ หลังมันเพื่อนแม่งไม่น่ารอดแล้วลาก่อนเพื่อนหน้าผมไอ้ ไปไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนยิงน็อก เฮ้ย มาตอนไหนวะเรียบร้อยนึกว่าไอ้วอลมี3ลูกว่ะโอ้คนตาย มาเร็วจัดเลย
Double kill.
ร้อยผมโดนซ้ำ เพื่อนเกมเพื่อนเกมชนะเพื่อนชนะ ชนะเพื่อน เฮ้ยมัน ผมเดียวเพื่อนเฮ้ย มันเจอดีว่ะ ศพเพื่อนไม่น่ารอด
Triple kill.
ร้อย คือถ้าเป็นผมก็ไม่รอดแต่แล้วเพราะผมตายก่อนเพื่อนนะผมบอกแล้วเขาอ่อนเนี่ยเราตีนี้ ผมว่าแม่งเขาอ่อนในตัวเลย ทนายแล้วกันทุกคน อีกช่วงนึงนะครับคือแม่งผมไม่น่าซื้อสไนมาเลยแล้วเพื่อนก็ล้มอ่ะผมแม่งทำอะไรไม่ได้เลยยิงยังไม่ได้สักคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมสู้เพื่อนแป๊บ เพื่อนสู้แล้ววิ่งนะแม่งเอามันมาแล้วทุกคนมาข้างหน้าผมนะวิ่งดิเพื่อนวิ่งไม่อยากเปิดไม้วะมันจะวิ่งนะเอาโอ้ระเบิดเรียบร้อยเพื่อนทำไมไม่วิ่งวะ โอ้บึ้มเลยกูไม่กล้าไปเลยเพื่อนเฮ้ย โดนหนึ่งนัดกลางโคโน่แน่กูว่าไง
First blood.
อันนี้มันกลางโคโน่หลายรอบแล้ว พี่โด MVP เลยครับ skill กันได้ทุกอย่างเลยทุกคนโอ้ยิงไม่ทัน คือแม่งผมไม่น่าจับใจเลยว่ะ นี้เล่นในโทรศัพท์นะครับเหมือนเดิมเลยถ้าเล่นในคอมนี่ผมเล่นไม่เป็นนะ เอาก่อน3-3ว่ะ โอกาสชนะมีอยู่ เฮ้ย 3-2แล้ว ถ้าซ้ำมันผมไม่กล้าโผล่อะผมสไนเนี่ยมันไอตีในตัวนี้อยู่เนี่ย ผมไม่โดน ลูกซองตายผมอะไม่รอดครับ
Double kill.
แม่งมันลูกซองเพื่อนน่าจะไหวอยู่นะเพื่อนน่าจะไหวแหละ
Double kill.
เฮ้ยคนนี้ตึงคนนี้ตึงทุกคนคนนี้ตึง แต่เพื่อนคนนี้เขาน่าจะแบบเล่นไม่เก่งนะ โอ้โหไปเขาไปแบบนี้ไม่น่ารอดทุกคน แต่อย่างน้อยก็เหลือ2-1นะ ถ้า2-1ชนะแม่งไม่ได้แล้วทุกคนถ้าไม่ชนะนะ เพื่อนไหวเพื่อนไหว ขอให้ไหวเอาแล้วเพื่อนอีกคนนึงอ้าวเรียบร้อย มันให้นัดเดียวเลยว่ะ น่าจะเข้าหัวนะแม่งก็ตัวเอ้ยมันยิงอยู่นะผมว่าแล้วมันยิงหัวกระสุนมันดีเข้าหัว
Triple kill.
เอายังไงมาดิ มันปิด ไม่งั้นปิดจะบอลล้อมตัวเองเหรอทุกคน เพื่อนขังมันเลยขังมันเลยเพื่อนขังมัน ขังมันนี่
Triple kill.
เฮ้ยเอาสวยนั่นแหละต้องแบบนี้เอ้ยไปทำศพก็อีก ทำศพมันไม่ดี แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ผมที่ซ้ำแล้วกัน มาดูไว้ยังไงก็ผมเยี่ยมบีแค่นั้นแหละ นี่ นะครับทุกคน 7 kill เลยนะ ดาวบวก Diamond 1นะครับ ไม่เล่นนานก็แบบฝีมือก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับยังเทพเหมือนเดิมโอ้ damage 2,000 กว่าทุกคนสุดจริงๆ เป็นไงดันซีซีต้นซีซั่น เนี่ยเจอผมมันชนะอยู่แล้ว ออกเลยเนี่ยครับชุดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคน